ชื่ออะไรคะ
อินค่ะ
อยู่ชั้นอะไรคะ
ป.4 ค่ะ
ป.4 แล้ว ชอบเรียนภาษาอังกฤษกับครู Jamies ไหมคะ
ชอบค่ะ
สนุกไหม
สนุกค่ะ
เอาเรื่องจริงนะ
เรื่องจริงค่ะ
ครูสวยไหม
<laughs> สวยค่ะ
ทำไมแกต้องคิดก่อนนะ แกคิดก่อนทำไมเนี่ย แล้วแกไปแอบถ่ายใครมา
อาจารย์ใครคะ
แอบถ่ายใคร
อาจารย์ใคร
ที่เอามาให้ครูดูเมื่อวาน
เออ ที่ให้ครูดูเมื่อวานแอบถ่ายใคร
คุณครูเสือน้อยค่ะ
เขาเป็นใครอ่ะ
เป็นคุณครูที่สอนเรียนพิเศษ
อ๋อเรียนพิเศษตอนเย็นเหรอ หล่อไหม
หล่อค่ะ
แล้วเธอไปถ่ายไม้ครูทำไมอ่ะ
ครูอยากเห็นหน้า
ไม่ นานแล้วเขาหล่อไหม
หล่อค่ะ
เธอชอบเขาไหม
ไม่ชอบ
เนี่ยฮะเหมือนเกาหลีเหรอ
<laughs>
<laughs> ทำไมเธอต้องเขินนะ
ครูตีสิ
ส่งงานเหรอนาโน
สามารถมาเลย
เออ ชื่ออะไรนะแก ชื่ออะไรนะ อันนี้นาโนเหรอ อ่ะส่งเลยค่ะ ส่งเสร็จกลับได้ โอเค ไปแล้วใช่ไหมอ่ะ bye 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 bye.